ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ในช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวง สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในคลิปก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ แอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางเนี่ยค่ะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่าจะแอดมาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็ Kwang Tarot ค่ะ เอ่อ กวางฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้ละส่วนหนึ่งค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่เก้าดาบนะคะ ตามด้วยไพ่เดอะมูนค่ะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวราศีมีนค่ะ สามารถดูวันที่ดูราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่ชุดนี้ค่ะ เหมือน เอ่อ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้มีความกังวล มีความเครียดนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นแบบนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเครียดกับเรื่องรอบตัวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ พอมันเครียดกับเรื่องรอบตัวเนี่ย เรื่องที่บ้าน เรื่องที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่สดใสไปหมดเลยค่ะ เออ ในช่วงนี้มีความเพลียๆนะคะ อืม อาจจะต้อง เออ เอ่อ หาเวลานะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ นอนเยอะๆบ้างบ้าง เอ่อ บ้างนะคะ ทำให้สมองมันปลอดโปร่งบ้างนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะ ดูจากไพ่สามใบนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีไพ่เดอะมูนขึ้นมา มีความคลุมเครือนะคะ คุณคบกันโดยที่ไม่ได้มีสถานะ ไม่ได้ให้สถานะซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่าย หรืออาจจะไม่ยินยอมก็ได้นะคะ เอ่อ ดูแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยบางทีอ่ะ เขาคนนั้นนะคะ อาจจะไม่เคย พาคุณไปแนะนำตัวให้กับ พี่น้อง ให้กับญาติ ให้กับเพื่อนรู้จักเลย หรือแม้กระทั่งการที่คุณคบกัน คุณที่คุณ คุณคุยกันเนี่ย เขาอาจจะไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวเลย เออ นะ ไม่เคยเล่าเรื่องเพื่อน เล่าเรื่องที่ทำงานอะไรให้ฟังอะนะคะ ดูแล้วมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเทาๆนิดนึงนะคะ เหมือนตัวเขาเนี่ยอาจจะมีลับลมคมในนะคะ มี ความลับบางอย่าง ซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่มีความลับบางอย่างเนี่ยที่ไม่อยากให้เขารู้ เลย อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ ว่าครอบครัวของเราเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะแปลกๆ เราก็เลยอาจจะปิดอันนี้ไว้นะ ไม่อยากให้เขาไปเจอ อาจจะเป็นเรื่องของฐานะการเงินนะคะ เออ เรื่องการงานก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรู้สึกที่เรา ไม่อยากพูดออกไป ไม่อยากบอก เออ ไม่อยากบอกว่าเรารู้สึกยังไง ก็เก็บงำเอาไว้ข้างในนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่เขามีเสน่ห์มากๆเลย ดูแล้วเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจ เอ่อ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตนะคะ เอ่อ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมักจะมีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะ เนื่องจากความมุ่งมั่นของเขา ความโปรไฟล์ดีของเขาเนี่ย เออ มันทำให้เรียกสิ่ง เรียกคนเหล่านี้ เออ เพศตรงข้าม เข้ามานะคะ แล้วเขาเป็นคนที่อาจจะนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจา ดังนั้นมันอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ ทำให้เพศตรงข้ามที่เข้าหาเขาเนี่ยเข้าใจผิดว่า อ๋อ การที่เขาเป็นแบบนี้นะ เพราะเขา เออ มีใจให้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทำให้คุณกังวลเนี่ยค่ะ กังวล ไพ่เดอะมูนเนี่ยยังบ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยมีความไม่มั่นใจในตัวเขาด้วยนะ มีความสงสัยก็ได้ เออ หรือไม่มั่นใจในตัวเขาว่า เออ เขาอะรู้สึกรักเราหรือเปล่า เขาอยากที่จะไปต่อเราหรือเปล่า เออ หรือความสัมพันธ์เนี่ยจะไปได้ไหม ก็จะมีความแบบสับสนวุ่นวายแบบนี้อันนี้ค่ะ อ่ะ มาดูต่อค่ะว่ามีไพ่อะไรเพิ่มเติมนะ มีไพ่แฮงแมนค่ะ Empress ค่ะ แล้วก็ตามด้วย King of Wands ค่ะ คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ดูจากไพ่ชุดนี้นะคะที่เปิดมาค่ะ บางความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะอยู่ในรูปแบบรักเราสองสามคนค่ะ คุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่มีเจ้าของแล้วก็ได้ นะ อืม เออ นะ เห็นไหมมีไพ่ Empress ขึ้นมา อาจจะไปเจอใครสักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ เออ หรือไม่ถ้าเกิดคนโสดนะ ช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาจงเข้ามาจีบเนี่ย อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ว่าเขาคนนี้อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า ต้องเช็คให้ดีนะคะ เอ่อ ความรักที่เมื่อกี้กวางพูดไปอะค่ะ ว่ามีในเรื่องของความไม่ชัดเจนนะคะ กวางคิดว่า เหมือนตัวเขาเนี่ยแหละ มันอาจจะเป็น ตัวที่ตัวเขาอะค่ะ ที่ไม่ยอมให้ความชัดเจนกับเราสักเท่าไหร่ นะ แล้วก็ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานละ ห้าเดือนปีหนึ่ง สองปีเนี่ย นะ อาจจะต้องเช็คนิดนึงนะคะว่าเขามีใครอยู่แล้ว หรือเปล่านะ ทำไมถึงมีความครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ เอ่อ ส่วนของคนมีคู่เนี่ยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีปัญหาอะไรนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ายังเคลียร์กันไม่ได้หรอก ยังเคลียร์กันไม่ ไม่ได้ แล้วไอ้ ไอ้สิ่ง ไอ้ปัญหานั้นน่ะ มันจะติดอกติดใจไปอยู่สักระยะหนึ่งแหละ อืม นะคะ เนี่ย เออ ยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ มีไพ่ Queen of Cups ค่ะ อืม ตามด้วย เจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็เจ็ดเหรียญ เจ็ดถ้วยเนี่ยก็มาบ่งบอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครสักคนหรือเปล่านะคะ หรือว่าตัวเขาคนนั้นอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ณ ตอนนี้มันมีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่คุณ ยังไม่กล้าตัดสินใจก็ได้ค่ะ อืม ไม่รู้จะเอายังไงดี มีความลังเลใจนะคะ ลังเลใจว่าจะไปต่อดี หรือ เออ หรือจะเอายังไงดีนะคะ มันมีความลังเลเห็นไหม ในไพ่มันก็จะมีความลังเลแบบนี้ค่ะ อืม คิดอยู่ กำลังคิดอยู่นะ เพราะในตอนนี้คุณบางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานะที่ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เพราะว่าณตอนนี้ คุณอาจจะมีความไม่มั่นใจในตัวเขาไง พอไม่มั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อแล้วอ่ะ มันไม่ in love แล้วอ่ะ อืม นะ แต่ดูจากไพ่เนี้ย Queen of Cups นะคะ กวางมองว่าตัวเขาอ่ะยังคงดูแล take care คุณอยู่นะ ยังคงปลื้มปริ่มกับคุณอยู่นะคะ เอ่อ ชอบที่คุณแต่งหน้าแต่งตัวหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เขายังมีความชอบแบบนั้นอยู่นะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะมีความเหนื่อยๆค่ะ เหนื่อยๆ อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าทิศทางความรักในเดือนจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ มีไพ่ Hermit ค่ะ มีความเหงาค่ะ แล้วก็สี่เหรียญค่ะ ตามด้วย เอ่อ หกเหรียญค่ะ กวางมองว่าทิศทางความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ อืม เหมือนต่างคนต่าง อยู่กับตัวเอง ไม่ค่อยได้เปิดใจสักเท่าไหร่ นะคะ ถ้าความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้น เหมือนต่างคนต่างอยู่ เธอมาคุยเมื่อไหร่ ฉันก็พร้อมคุย เออ อารมณ์แบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยง้อกันด้วยนะคะ ไม่ค่อยง้อ อยากคุยก็คุย ไม่คุยก็ไม่ต้องคุย อืม แต่ถามว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็จะมีอารมณ์ความหึงหวงนะ เออ เวลาอยู่ด้วยกันก็จะแสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยหวงเราหึงเราไม่อยากให้เราทำอย่างงู้นไม่อยากทำอย่างนั้น แต่พอเวลาห่างกันเนี่ย มันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงอะค่ะ เออ มันก็จะเป็นอีกเรื่องนึง อืม ส่วนความรักที่เป็นคนมีคู่และอื่นๆนะคะ กวางมองว่าก็เหมือน ต่างคนต่างควรจะให้สเปซซึ่งกันและกัน พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกัน เราพยายามอย่าไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเขามากเกินไป เออ แบบถ้าเขาไปเที่ยวไปกับเพื่อนอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องให้เวลาเขาไปกับเพื่อน เออ ไม่ใช่แบบเออตามเขาทุกฝีก้าวอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกอึดอัดค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าเราต่างคนต่างให้สเปซซึ่งกันและกันนะคะ รับรองนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอะพร้อมจะทุ่มเทให้คุณเลย อืม เขาจะรู้สึกว่า อ๋อ คนที่เขาคุยด้วย คนที่เขาเนี่ยคือคนที่ใช่นะคะ ไพ่เขาว่าอย่างนั้นเนาะ อ่า กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ มาดูความคิดความสัมพันธ์นะคะ ความคิดต่อความสัมพันธ์เนาะ ดูเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยยังคงมีความสุข ยังคง enjoy กับการที่ได้พูดคุยกับคุณ ได้ เอ่อ ใช้เวลาร่วมกันกับคุณนะคะ แต่ถ้าถามว่า เอ่อ อยากให้เขาชัดเจนในตอนนี้ไหม กวางคิดว่าตัวเขายังไม่ชัดเจนในตอนนี้นะคะ เหมือนเขายังจัดการอะไรกับชีวิตเขายังไม่ ไม่เคลียร์เลยนะคะ ดังนั้นก็ เอ่อ อาจจะเป็นอยู่ในรูปแบบนี้ไปก่อนนะคะ ยังอยู่ในรูปแบบนี้ไปก่อน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ขาดด้วยสิ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะทิ้งเขา อยากจะหนีเขาไปแล้วนะคะ เขาก็ยังคงรั้งคุณอยู่นะ ยังคงตามให้คุณกลับมา หรือว่าพยายามจะโผล่หน้าเข้าไปในชีวิตคุณน่ะนะคะ นะ แกะไม่ออกค่ะคนนี้ มาดูกันต่อค่ะ กวางขอดูเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยค่ะ ไพ่เปิดมาได้ ไพ่สี่ไม้นะคะ แล้วก็ตามด้วย เก้าเหรียญค่ะ อืม แล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะ ตัวเขายังชื่นชอบในตัวคุณนะ รู้สึกปิ๊งนะคะ แล้วก็รู้สึกหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆนะ อยากอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่อยู่กับคุณได้คุยกับคุณเนี่ย มันมีความอบอุ่นอยู่ในนั้น เออ มีความอบอุ่นมากกว่าเขาอยู่กับครอบครัวอีกอะค่ะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ นะ แล้วเขาชอบมากๆในการที่คุณเสริมเติมแต่งอะ แต่งน่องแต่งหน้าแต่งตัวดีๆอะไรแบบเนี้ย เขาชอบมากๆเลยนะคะ นะ เขาประทับใจตรงนั้นสุดๆว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ อ่ะ กวางขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ขอไพ่มาดูไพ่แนะนำกันนะคะ ไพ่แนะนำเขาบอกคำว่าฟันค่ะ ก็คือความสนุกนั่นเองนะ กวางอยากให้คุณสองคนเนี่ยใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนาน อืม ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดลบ ไม่ต้องอคติในตัวเขา แล้วก็ไม่ต้องมั่น ไม่มั่นใจในตัวเขา แค่ใช้เวลาให้คุ้มค่าก็พอ เออ เวลาได้มี ถ้าคุณมีเวลาได้อยู่ด้วยกัน ก็ใช้ให้เต็มที่ อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องทะเลาะ เรื่องไม่ดี หรือเอาเรื่องเก่าๆมาพูดอย่างเงี้ย การที่เอาเรื่องเก่าๆมาพูดเนี่ย โอ้โห เสียบรรยากาศสุดๆนะ ถ้าเกิดนะ ตอนนั้นคุณไปทานข้าวนอกบ้าน แล้วเอาเรื่องเก่าๆมาพูดก็ทะเลาะกันข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ อืม เอาไปทะเลาะกันเวลาอื่นเนอะ ถ้าเกิดว่าได้ไปทานข้าวนอกบ้าน ได้ไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ก็เก็บเกี่ยวช่วงเวลาดีๆไว้นะคะ พยายามเป็นแสงสว่างให้กันและกัน เป็นความสนุกให้กันและกันค่ะ นะ ใครๆเขาก็อยากอยู่กับคนที่สบายใจอะค่ะ ไม่ได้อยากอยู่กับปัญหาเนอะ อืม กวางขอไพ่ข้อความหน่อยค่ะ ให้ข้อความเขาบอกว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยศึกษากัน อีกใบหนึ่งเขาบอกว่าเราชอบเธอนะ แต่เรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเธอจริงๆ เห็นไหม ไพ่ในวันนี้ที่กวางเปิดมาทั้งหมดอ่ะ มันชี้ตรงไปกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนซะส่วนใหญ่ แล้วตัวเหมือนตัวเขาเนี่ยไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์แบบจริงจัง แต่ยังอยากคุยแบบนี้ไปแบบเรื่อยๆ อยากเป็นแสงสว่างให้กันและกัน ยังมีความสนุก อืม อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่พร้อมแบบนี้อาจจะต้องโบกมือลาก่อนเลยนะคะ เธออยากให้เรา เออ เธออยากได้เรา เพราะเราทำให้เธอมีความสุข หรือเธอต้องการชนะใครนะ บางทีความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้มีแค่สองคนไงคะ ถ้าคุณมีใครอยู่แล้วเนี่ย เออ เลือกซะดีกว่า เลือกใครสักคนนึงดีกว่านะคะ อย่าให้เสียเวลา อย่าให้เขาต้องมาเสียเวลา แล้วคุณก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมค่ะ ส่วนท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วกดติดตามกวางด้วยนะคะ วันนี้กวางไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย